สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เก๋มาคุยถึง คำขอเปิดทางหรือการเปิดทางก่อนที่จะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรหรือการที่เราจะไปช่วยผู้ใดหรือจะเดินทางไปที่ไหน หรือการเปิดกรรม หรือการดูกรรม ไม่ว่าเป็นการช่วยเหลือในสื่อต่างๆ สิ่งต่างๆ หรือการแผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่ง เราควรจะต้องขอเปิดทางนะคะคำขอเปิดทางก็เหมือนคำแผ่เมตตา อย่างหนึ่งค่ะ แต่เป็นการขอเปิดทางและการส่งแผ่เมตตาไปก่อนล่วงหน้านะคะ เหมือนเราไปพูดคุยหรือสื่อสารก่อน หรือถ้าท่านใดที่สื่อสารได้ก็สามารถ ไปขอเปิดทางหรือไปพูดคุยแล้วก็แผ่เมตตาส่งกำลังจิตกำลังใจส่งบุญกุศลให้ก่อน เพื่อจะทำการสิ่งใดก็ขอเป็นการเปิดทางแล้วก็อนุญาตให้เรา ได้ สื่อสารได้พูดคุยแล้วก็ได้ช่วยให้เรื่องนั้นประสบแต่ความสำเร็จทุกประการด้วยดีนะคะ เราก็สามารถแผ่เมตตา ในทิศทางที่ง่ายๆเอามาจากใจของเราได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางในหลาย ๆ เรื่องที่เรา จะกระทำในสิ่งนั้นลงไป เมื่อเราขอเปิดทางก่อนแล้ว ถ้าใครที่จะไปดูดวงหรือช่วยเปิดกรรมให้แก่ผู้ใดอาจารย์แนะนำว่าให้ขอเปิดทาง กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ว่าเขาจะยินดีให้เราเปิดไหมหรือเทพเทวดารักษาตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบุคคลนั้นอยู่ ว่าเขาจะอนุญาตให้เราเปิด กรรมหรือจะอนุญาตให้เราแผ่เมตตาช่วยเหลือในเจ้ากรรมนายเวรของเขาหรือบุคคลท่านนี้หรือเปล่า เพื่อจะได้ให้ไม่มีผลกระทบตอบกลับคืนมานะคะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ได้สอบถามเข้ามาและอยากให้อาจารย์ได้อธิบายเรื่องราว การเปิดกรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าพี่ คนที่ได้ปรึกษาเข้ามาก็คือ ได้ไปแผ่เมตตาช่วยเหลือเขาเพราะรู้ว่าเขามีกรรมก็เลยไปแผ่ช่วย การแผ่ช่วย วันถัดมาหรือตอนกลางคืนก็โดนเลยค่ะ โดนเจ้ากรรมนายเวรมาเหยียบเลยค่ะ เหยียบอยู่ข้างแล้วก็มาชี้หน้าด่าแล้วก็เอาเรื่องอยู่ตลอด เป็นหลายๆวันเลยนะคะ ที่แผ่เมตตาแล้วก็ไม่พอนะคะ ยังไปโดนกระทบกับคนที่เขาสื่อจิตเข้ามา แล้วมีผลกระทบไปถึงคนที่สื่อจิตเข้ามาสัมผัสในเรื่องการปฏิบัติด้วย เป็นการได้ทดลองการฝึกดูจิตซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้แผ่ให้ช่วยเหลือบุคคลท่านนั้น แล้วเจ้ากรรมนายเวรบุคคลท่านนั้น มีผลกระทบมาถึงตัวของคนที่แผ่เมตตาแล้วก็คนที่สื่อจิตเข้ามาด้วย ก็โดนกันหนักเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ การขอเปิดทางก็คือการ ไปพูดคุยเจรจา แล้วก็แผ่เมตตาส่งบุญให้ เพื่อจะได้ขอเปิดทางกับเจ้ากรรมนายเวรและก็เทพเทวดาที่อยู่ณสถานที่ตรงนั้น หรือ ที่ดูแลบุคคลท่านนั้นอยู่เพื่อให้อนุญาตแล้วก็เปิดทางให้เราได้ไปช่วยเหลือ แม้กระทั่งการแผ่เมตตาไปส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและก็บุคคลท่านนั้น ให้ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องราวได้ เราต้องขอเปิดทางก่อน ถ้าท่านไหนสื่อสารได้ก็ให้ไปเจรจาพูดคุยในทางจิต ถ้ารับรู้รับทราบว่าอนุญาตแล้วเราก็สื่อสารแล้วก็ส่งบุญช่วยได้ทันทีเลยนะคะ ก็จะไม่มีผลกระทบต่อตัวเราและบุคคลรอบข้างและสื่อต่างๆ ที่ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดรอบๆตัวเรานะคะ แล้วถ้าหาก เราไม่สามารถสื่อสารได้แต่เราอยากจะช่วยส่งบุญไปให้ ไปขอเปิดทางช่วยบุคคลท่านนั้น เราก็สามารถระลึกขอเปิดทางได้เลยนะคะว่าเราอยากจะช่วยเขา และขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรและก็เทพเทวดารักษาตัว และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเขาอยู่ได้โปรดอนุญาตให้เราได้แผ่เมตตาหรือช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกข์ ถ้าเรารู้สึกว่าเบาเย็นซาบซ่าน รู้สึก ยิ้มแย้มเบิกบานเราก็ช่วยได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดโมโหแล้ว รู้สึกติดลบอยู่ในจิตเรา เราก็ยังอย่าเพิ่งแผ่นะคะ อย่าเพิ่งช่วยในการใด ค่ะ ให้เราระลึกและพูดคุยจนกว่าเราขอเปิดทางแล้วเราจึงรู้สึกว่า เรามีจิตที่เบาเย็นสบายซาบซ่าน มีอารมณ์ที่เบิกบานหรือปิติ เราจึงแผ่เมตตาแล้วก็ ช่วยบุคคลท่านนั้นหรือสื่อนั้นได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีผลกระทบต่อตัวเรา แล้วก็บุคคลรอบข้างหรือ รอบๆตัวเรานะคะ เราก็จะสามารถ ทำให้เรื่องราวต่างๆ หรือการแผ่หรือการช่วยราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จได้โดยเร็วนะคะค่ะ แล้วก็โดยง่ายค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ได้นะคะ ไม่งั้นก็จะมีผลกระทบเหมือนเรื่องราวที่อาจารย์ได้เล่าเมื่อกี้ค่ะค่ะ การขอเปิดทางก็คือการไปเจรจาพูดคุยแล้วก็ส่งบุญเพื่อขอเปิดทางนะคะ เป็นอันดับต้นก่อน เมื่อเราขอเปิดทางส่งบุญแล้ว การทำการสิ่งใดของเราก็จะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดีทุกเรื่องราวนะคะค่ะ เราจะช่วยสิ่งใดเราจะทำเรื่องใดเราจะแผ่เมตตา แม้ทั้งเราจะดูดวงหรือช่วยแก้ไขเรื่องกรรมของท่านผู้ใดเราควรที่จะขอเปิดทาง ขอเจรจาเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวารักษาตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเขาอยู่นะคะค่ะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลที่เราช่วยแล้วก็ตัวเราเองได้นะคะ แล้วก็บุคคลรอบข้างได้ในอนาคตค่ะ ก็ถือว่า อาจารย์เก๋ได้เล่า การขอการเปิดทางไว้แล้วในคลิป แรกๆ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ว่าก่อนทำการสิ่งใดเราควรขอเปิดทาง ทุกเรื่องราวไว้ก่อนเป็นการดีนะคะ เพื่อจะได้ราบรื่น ทุกเรื่องราวค่ะ